สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผม สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับผม วันนี้เราจะมาปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผม ถามหน่อย ถามหน่อยว่าวันนี้เนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับเฮียตีเนี่ยหลายหลายคนนะครับ หลายหลายคนหลายหลายท่านนะครับว่ามารอแนวทางรัฐบาลไทยใบเต็มนะครับ มารอแนวทางรัฐบาลไทยใบเต็มกันเนี่ยเยอะมากคุณพี่จ๋าซึ่งวันนี้นะครับผมจะปล่อยรัฐบาลไทยนะครับผมแนวทางของเฮียตีคนรักหวยนะครับนะประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์คุณพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมให้เฮียตีหน่อยครับ อ่าพิมพ์คำว่าพร้อมให้เฮียตีหน่อยครับผม ทูบเมื่อวานปังมากเมื่อวานนี้เลขทูบสามห้าใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูนะครับยังอยู่เลยฮะ วันนี้ผมจะปล่อยรัฐบาลไทยใบเต็มคุณพี่ อ่ะพิมพ์คำว่าพร้อมเข้ามา อ่าโอเคนะครับพร้อมแล้วคุณพี่จ๋านะครับสวัสดีสามร้อยกว่าท่านครับใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้า Facebook ได้เลยนะครับใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซได้เลยผมจะบอกว่าคุณพี่ครับรัฐบาลไทยเนี่ยงวดนี้นะครับผม ที่หลายคนนั้นบอกว่าเฮียตีเลขที่เฮียตีคำนวณเนี่ยนะครับเลขที่เฮียตีคำนวณเนี่ยมีโอกาสมาได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูให้เห็นภาพนะผมจะให้เห็นภาพนะวินะวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าใบเต็มนะครับออกครบแน่นอนคุณพี่ครับ พร้อมค่ะเมื่อคืนใครถูกหวยลาวบ้างคนถูกหวยลาวเยอะเลยนะเมื่อคืนเนี่ย ใช่ไหม อ่าเมื่อคืนคนถูกหวยลาวเยอะมากนะครับ คุณพี่ดูนะรัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ยได้ข่าวว่ามีเลขเลขดังเนี่ย มาแรงเนี่ยหลายตัวเลยใช่ไหม เลขดังมาแรงหลายตัวเลยฮะคุณพี่ฮะสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมวันนี้ครับเลขในตารางเฮียตีนะ อ่ะ ลืมเอ็มแล้วมั้งไม่ลืมพี่เอ็มเฮียตีไม่ลืม เอฟ ซี เลยนะครับแม้แต่คนเดียวนะครับเฮียตีไม่ลืมเลยนะครับได้ลาวกับห้าสาม มันต้องปังอย่างนี้สิคุณพี่ครับนะชาวชาวพลพรรคคนรักหวยเรามันต้องปังนะพี่นะเออไม่ปังได้ไงนะครับมันต้องปังครับผม วันนี้เจอเฮียตีไลฟ์สดดีใจมากดีใจเช่นกันครับผม ดูนะ รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับผมจะให้เด่นเป็นเลขห้า และเลขเก้า เลขทูปช่วยชีวิตค่ะจริงๆครับผมสามแชร์หน้าเฟซสี่แชร์ลงกลุ่มสามแชร์เพื่อนค่ะขอบพระคุณครับพี่นันทวันครับผมหกร้อยกว่าท่านวันนี้ครับผมผมจะปล่อยรัฐบาลไทยใบเต็มเฮงเฮงปังปังใจเฮียเฮงเฮงปังปังแน่นอนครับวันนี้นะสำหรับรัฐบาลไทยนะครับและวันนี้นะครับผมจะประกาศที่ผมมาไลฟ์สดวันนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเลยนะเป็นเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับเฮียตีคนรักหวยจะมาเป่าประกาศให้รู้เลยว่าวันนี้เราจะปล่อยรัฐบาลไทยใบแดง รัฐบาลไทยใบแดงงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่เห็น
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สดตรงนี้นะครับ คนลาวซื้อนำ เดี๋ยวก่อนนะคนลาวซื้อลาวนำอาจารย์ได้ เกือบล้านจะถูกหมดหมู่บ้านวู้ฮู้ สุดๆผมบอกเลยว่าสุดๆที่มาติดตามไลฟ์สดผมนะมีทั้งคนไทยนะพี่ๆน้องสปป.ลาวมีทั้งคนที่อยู่ต่างประเทศคนที่ชอบดูแนวทางเกี่ยวกับหวยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยแนวทางหวยลาวพัฒนาคนลาวเขาก็ชอบดูนะพี่ๆสปป.ลาวเขาก็ชอบดูนะครับแล้วไหนจะพี่ๆที่อยู่เวียดนามก็ชอบดูหวยแนวทางรัฐบาลเวียดนามด้วยโอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับแบบนี้เนี่ยไม่ปังไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอันนี้เสียงจากพี่น้องนะพี่น้องที่อยู่สปป.เลยนะนี่จากพี่น้องที่อยู่สปป.เลยนะเขาบอกว่าถูกกันทั้งหมู่บ้านถูกเกือบล้านคุณพี่ครับ สามห้าพารวย <laughs> ล่าสุด นะคุณพี่มันสะใจนะครับที่พูดเนี่ยเพราะว่าความแบบดีใจนะครับผมอ่ะมาต่อกันครับเลขสองตัวนะครับรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับเด่นห้าเนี่ยนะฮะผมให้ทุกคนนั้นระวังห้าสอง นะ เก้าแปด และแปดศูนย์ แต่ว่าฟังให้ดี ฟังให้ดีนะ เลขทีเด็ดเฮียตีเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่ติดตามและรู้ระรู้จักนึกคิดรู้เขาเรียกว่าอะไรรู้จักเฮียตีนะรู้ใจเฮียตีเนี่ยมาโดยตลอดเขาจะแบบคิดได้เลยว่าเฮียตีคนรักหวยเนี่ยแม่นเลขสามตัวมากกว่า จริงไหมเออสามตัวเนี่ยจะเข้าบ่อยกว่าเฉียดกว่านะครับถ้าไม่เข้าก็คือเฉียดแต่ว่าอยู่ในกลุ่มตัวเลขสามตัวใกล้เคียง นะครับจริงๆนะวันนี้นะครับผมบอกเลยนะคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ผมฉลองเลยจริงๆแล้วผมกะจะปล่อยใบแดงสักอีก สองสาม วันใกล้ๆหวยออกแต่ว่าเดี๋ยวเลขอันเอาเป็นว่าเลขเด็ดเลขดังรัฐบาลไทยนะครับผมจะให้ที่ลิงก์ด้านล่างใครอยากได้สายด่วนรัฐบาลไทยที่เป็นใบแดงให้คุณพี่จิ้มลิงก์บนหน้าจอเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากเฮียตีทักบอกแอดมินนะครับว่ามาจากเฮียตีแล้วคุณพี่รับสายด่วนรัฐบาลไทยไปเลยฟรีลิงก์อยู่ด้านล่างเข้าไปได้เลยครับลิงก์อยู่ด้านล่างเข้าไปได้เลยครับใครที่กดลิงก์ด้านล่างได้แล้วกดไลค์กดหัวใจให้เฮียตีด้วยนะครับผมเลขสามตัวมันจะมีด้วยกันสองเลขนะครับเลขแรกก็คือเลขในตารางผมจะให้เป็นเก้าแปดสอง เลขอีกหนึ่งเลขที่เป็นเลขนอกตารางผมจะให้เป็นสี่เจ็ดศูนย์ นะอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยใบแดงทำยังไงเสียตังค์ไหมไม่เสียตังค์ครับฟรีแน่นอนครับให้คุณพี่จิ้มลิงก์บนหน้าจอที่อยู่นะครับที่เฮียตี๋ปักหมุดไว้นะครับที่เฮียตี๋ปักหมุดไว้นะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากเฮียตี๋คุณรับสายด่วนรัฐบาลไทยไปเลยฟรีครับ บางคนบอกว่าหาที่ซื้อยากมากครับบางเลขบางอะไรที่ถูกใจเนี่ยก็อั้นก็อะไรนะพี่นะเพราะฉะนั้นแล้วไปลองไปดูในกลุ่มไปดูในกลุ่มเขาว่าเขาเขาปังกันมากน้อยแค่ไหนคุณพี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้เฮียตี๋ด้วยนะที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม นะวันนี้ผมจะปล่อยรัฐบาลไทยนะครับวันแรกนะครับผมผมจะปล่อยรัฐบาลไทยใบเต็มแล้วก็จะปล่อยสายด่วนรัฐบาลไทยด้วยนะครับจะปล่อยสายด่วนรัฐบาลไทยด้วย อืม สวยครับนอกตารางสวยมากครับนะสายด่วนเนี่ยคุณพี่ครับผมขอพูดอย่างหนึ่งนะสายด่วนรัฐบาลไทยเนี่ยผมจะให้นะครับที่เป็นเลขนอกตารางเท่านั้นนะครับอ่าไม่ได้เชิงว่านอกตารางทั้งหมดนะครับแต่เป็นเลขที่หาดูยากนะคุณพี่นะหาซื้อยากบางทีเนี่ยเป็นเลขที่เข้าบ่อยด้วยเหมือนกันนะครับถ้าถ้าคุณพี่นะ ดูไลฟ์สดอยู่นะครับลิงก์ผมจะกดนี่ฮะจะปักไว้ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลยคุณพี่กดเข้าไปแล้วนะคุณพี่จะเจอกับมังกรนะครับคุณพี่จะเจอกับมังกรนะคุณพี่นะบ้านมังกรให้คุณพี่ทักบอกแอดมินได้เลยนะครับว่าขอสายด่วนรัฐบาลไทยขอใบแดงรัฐบาลไทยแล้วเดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งให้นะครับและเดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งให้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าไม่เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับไม่เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวใครที่อยากได้แนวทางรัฐบาลไทยใบแดงจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับเข้าลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับบอกคำเดียวว่าฟรีฟรีฟรีแล้วก็ฟรีนะครับไม่ต้องเสียเงินเสียทองเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับเฮียตี๋คนรักหวยนะครับบอกเลยว่ารัฐบาลไทยงวดนี้สี่เจ็ดศูนย์มาแรงจริงๆในความคิดส่วนตัวนะผมก็ไม่ได้ว่าจะดูถูกเลขตารางผมนะว่าจะเข้าแต่ผมบอกเลยว่าตัวที่น่ากลัวเลยคือสี่เจ็ดศูนย์ครับเพราะว่าอ่าผมบอกแล้ว ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้กับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะนะครับไม่เหมือนหวยลาวนะหวยลาวยังคำนวณง่ายกว่าเนาะหวยลาวเนี่ยยังคำนวณง่ายกว่าคุณพี่ครับแต่รัฐบาลไทยเนี่ยยากมากนะครับพลิบไปพลิบมาพลิบไปพลิบมาคุณพี่ครับนะผมบอกเลยจับแนวทางยากมากนะครับวันนี้นะครับใครที่เข้ามาชมไลฟ์สดผมเนี่ยผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆคนเลยนะนะครับใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดนี้นะครับขอให้คุณมีโชคนะครับแล้วขอให้คุณเนี่ยนะครับเป็นคนที่ดวงดีนะครับและมีโชคนะครับเข้ามาเจอนะครับนะด้วยความบังเอิญหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ขอให้บุญพาวาสนาเนี่ยนำเรามาเจอกัน ใครที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่ขอให้เป็นคนที่กำลังจะมีโชค ขอให้เป็นคนที่กำลังจะถูกหวย ขอให้เป็นคนที่กำลังจะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะครับวันนี้นะครับเฮียตี๋คนรักหวยนะครับก็มาให้แนวทางนะครับรัฐบาลไทยแต่เพียงเท่านี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมคุณพี่ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่ปอยเห็นใบแดงรัฐบาลไทยเฮียตี๋หรือยังถ้ายังไม่เห็นลิงก์อยู่ด้านล่างขอแอดมินได้เลยนะครับกดลิงก์ด้านล่างขอแอดมินได้เลยที่เฮียตี๋ปักหมุดไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ขอแอดมินได้เลยนะครับวันนี้นะฮะเฮียตี๋คนรักหวยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเฮงเฮงรวยรวยปังปังรับเงินรับทรัพย์กันทั่วหน้าสำหรับวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยก็ต้องกราบขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องแต่เพียงเท่านี้